ก็ที่นี่ว่าเฮาก็เลยมาเฮ็ดจังซี่มันก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่
อ๋อ
ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ ปูปลานาน้ำมันบ่หอย
โอ้ ที่
ประโยชน์ที่สองก็คือว่าอนาคตอันยั่งยืน
ครับ
ต้นไม้มันก็จะใหญ่ไปข้างหน้า
อ๋อ
ว่าดีตัวเนาะยังว่าดี
ที่
อยากมาอยู่มานอนอยู่ประจำลุกขึ้นเนาะแม่บ่มาเป็นอสมบ่เป็นอาสานี่มันสิไปเรื่อยแม่นบ่โอ้ยนากูบ่ได้ไปจักเที่ยกูสิลาออกจากซุ้มนี่ไปเฝ้านากูนอนอยู่นากูสบายบ่นะแม่ว่า
ครับ
ได้ขายพริกขายบักเขือขายบักแข้งขายหน่อไม้อิหยังซี้ก็มีอยู่เดะ
ครับ
มันอาจสิบ่หลายแต่ว่าเราก็ เราบ่ได้ปลูกแบบว่าเชิงเดี่ยวอะเนาะ เราเฮ็ดเป็นผสมผสานนะ
ครับ ครับ
ก็คือได้ ได้ขายหั้นแหละ
พ่อสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ อืม อยากถามความรู้สึกของคุณพ่อ นับตั้งแต่มื้อที่ลูก มาเฮ็ดโคกหนองนาหรือว่ามาขุดที่ขุดทางเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ตอนนั้นความรู้สึกเป็นจั่งใด เริ่มแรกเลย
โอ้ตอนแรกๆมันก็คิดว่าบ่คือ
บ่คือ
บ่คือที่ว่าย่านย่านมันเสียหายเนื้อที่
อืม ครับ
ย่านเฮาเฮ็ดบ่ได้ดังที่เจตนา
ครับ
พอก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็มอบให้ลูกแล้ว
ครับแล้ว
ก็เลยก็บ่อยากขัดขวาง
ครับ อืม
ต่อไปข้างหน้าเพื่อว่าเฮาสิได้อยู่ดีมีสุข
ครับ
วางแผนไว้ก็ได้แต่แค่บอก
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเฮาบ่มีทุน
ครับ
มันเฮ็ดบ่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
มันอยู่ที่ทุนทรัพย์
ครับ
คันว่าเฮาขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป
ครับ
มันก็ขัดข้องทุกอย่างเลยแหละ
นั่นคือเว้าเหตุผลให้ลูกฟัง
นอกคือเว้าเหตุผลให้ลูกฟัง
บ่อยากให้ลูกเฮ็ด
บ่อยากให้ลูกเฮ็ด
แล้วก็ย้านเสียที่เสียทาง
ย่านเสียที่นำ
ครับ
ย่านบ่บ่ประสบความสำเร็จนำก็เลยว่าเอาแต่เอาไหนๆก็ลูกเจตนาแล้ว
ครับผม ครับ
ก็เลยมอบภารกิจต่างๆนี่
ครับ
ยกให้ลูก
ให้ลูกเฮ็ดเลย
ให้ลูกเฮ็ดเลย
มื้อแมคโครมาขุด ที่ขุดทางขุดคลองใส่ไก่ขุดหยังนี่ พ่อได้มาเบิ่งบ่
พ่อเป็นผู้กำกับเป็นผู้ชี้แนะ
ตอนแมคโครขุดจกสารวยๆลงไปนี่
แมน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 
คิดจั่งใดตอนนั้นน่ะ
ก็คิดว่าพุ่นละจะเอาประมาณแปดเมตรพุ่นละ ที่นี่แมคโครมันเฮ็ดบ่ได้
เออ ครับ
มันได้แค่บางหมองก็โหสามเมตรบางหมองก็แค่เจ็ดเมตร
อืม ครับ
มันค่าก้อนหิน
ครับ
มันก็เลยบ่ได้ดังใจที่ปรารถนาไว้แปดเมตรนั่น
ครับ ครับ
ได้เจ็ดเมตรแน่หกเมตรแน่ไปสั่น
ครับ ตอนนั้นพ่อมองภาพออกบ่ว่าลูกบอกว่าสิมาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
อืม
ขุดสา ขุดคลองไส้ไก่ ปลูกต้นไม้ พ่อสิมองภาพออกบ่ว่ามันสิเป็นจั่งใด
บ่บ่ บ่บ่บ่ได้มองภาพอย่างเลย
ติ
เออคิดแต่ว่า ตามในหลวงเพิ่นเว้าว่า
อื
ทุกครอบครัวมันต้องมีสระ
ม ครับ
ถ้ามันมีสระหม้องเก็บน้ำเก็บท่าไว้ปูปลา
ครับ ครับ
มันก็สิมีหม้องพึ่งพาอาศัย
ครับ
ออกลูกออกหลานก็คือเฮาหมู่เฮาจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับ
เออคือหมู่เฮาจั่งซี้แหละก็เลยก็เลยบ่เป็นหยังดอกว่า
ครับ
มันได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่าง
ครับผม
ก็เลยพ่อนั่นล่ะเป็นผู้บอกเขากว้างเท่าใด
อ๋อครับ
แคบเท่าใดลึกเท่าใด
ก็มาดูแลช่วยในเมื่อลูกตัดสินใจแล้ว
ตาม ดูแลถอยใช่ใช่
ครับผม ตอนนั้นคิดบ่ว่าลูกเฮ็ดงานอยู่ อ่า ฉะเชิงเทรา เขาก็สิบ่มีเวลามาดูแลสวนก็สิหลักหลักก็สิเป็นพ่อจั่งซี้
ครับ เออ เว้าเว้ากันแล้วคุยกันแล้วเรื่องการเงินการทอง
อ๋อ ครับ
พ่อบ่ต้องเป็นห่วง
ครับ
มีเท่าใดผมสิหาให้
ครับ
ลูกก็ว่าจั่งซี้
อ๋อ เขาเป็นทุน
เป็นทุน
อ๋อ เราเป็นแรง
เฮาเป็นแฮงเฮาเป็นผู้ดูแล
ครับ อื
ก็เลยบ่เป็นหยังด้วยว่าได้ตัว
ม ครับ ครับ
ก็เลยเอาดินจากขุดสระนั่นล่ะมาถมที่ไร่ที่นา
ครับ
ถมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮาก็เลยคิดว่าเออสิปลูกอิหยังไรปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยปลูกหยังให้มันเป็นร่มเป็นหยังก็เริ่มวางท่อวางหยัง
อืม ครับ อ๋อ ครับผมอ
ซื้อท่อมาวาง
ครับ ออกแผนช่วยกัน
ออกแผนซอยกัน
ครับ เออ พ่อแล้วพี่น้องเพิ่นว่าจั่งใดบ่
แล้วแต่เขาสิคิด
ติ
แล้วแต่เขาสิว่าจั่งใดก็ว่าโลด
ครับ
ของเฮาเป็นของเฮาบ่ต้องไปคิดอย่างอื่น
ครับผม ครับอืม
ครับมันสิจั่งใดจั่งใดก็ของเฮา
ครับ
เออเท่านั้นล่ะเจตนารมณ์
ครับผม
บ่ได้เอาตัวอย่างผู้ใดมาความคิดของตัวเฮา
ของเราเอง
ของเฮาเอง
อ๋อ
ต้องเฮ็ดให้ได้ตามที่เจตนาของเฮา
ครับ
นั่นแหละคือประสงค์
ครับ การลงมือ
อยากปลูก อยากปลูกอิหยังอยากกินอิหยังปลูก
ครับ อืม
นั่นแหละคือผลงาน
การลงมือทำนี่มันเมื่อยบ่พ่อตอนเฮ็ดนี่
โอ้ยอย่าเว้าเลยลูกเอ้ย
แม่นบ่
อืมมันก็ทั้งเมื่อยกายเมื่อยใจธรรมดาอยู่ดอก
ครับ
ฮ้อนเฮาก็พัก
ครับ
มีแฮงเฮาก็เฮ็ดต่อ
ครับ
เฮ็ดบ่ไหวก็จ้างคนมาซอยแหน่
ครับ
เท่านั้นล่ะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นหม้องนี้แต่กี้มันเป็นจั่งใดพ่อ
เป็นเป็นเป็นนา
เป็นนาอย่างเดียวเลยบ่
เป็นเป็นนาเป็นนู่นๆ
ติ
เป็นทั่วไปล่ะเป็นนู่นเป็นนาเป็นหนองจอกกระจอกกระแจกไปซั่นล่ะ
อ๋อ เฮ็ดข้าวนี่ได้บ่
ตอนตามาบูรณะใหม่ๆมันก็เอารถไถนาเฮานี่แหละ
ครับ
มาปรับทีละนิดทีละน้อยไปทีละปีละ
อืม
สองพัน กว่า
ปลูกข้าวได้ดีบ่
ปลูกเขาก็ได้จำนับตั้งแต่หกสิบ เจ็ดสิบฮอดหลักร้อยสิบร้อยยี่
ก็มีอืม
บัดนี้ก็โครงการนี้ลูกเขามาดำเนินต่อเขาก็เลยเอาไม้บัดนี้
ครับ ครับ
เลยเงินทุนที่เขาขุดดันดินไปก็ถือว่าโมฆะไป
ครับ ครับผม
ก็เลยมาเป็นให้เป็นสวน
อืม ครับ
หน่อยนึง
จาก มื้อนั้นมื้อที่พ่อบอกว่าบ่เห็นด้วยกับการขุดโคกหนองนาหรือเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบนี้ เพราะว่าเฮ็ดข้าวมันได้ผลผลิต จนถึงมื้อนี้ความรู้สึกพ่อเป็นจั่งใด
ความรู้สึกในใจของพ่อก็ว่าดีอยู่เด้
โอ้ ติ
ว่าดีหลายเลยแหละที่ว่าดีหลายย้อนหยัง
อืม
ย้อนว่าเฮาค่าใช้จ่ายเรื่องค่ารถไถเรื่องค่าปุ๋ย
ครับ
เรื่องค่าแรงงานต่างๆนี่มันบ่คุ้ม
อ๋อ
เขามันก็ถูก
ครับ
ก็ที่นี่ว่าเฮาก็เลยมาเฮ็ดจังซี่มันก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่
อ๋อ อิหยังแหน่พ่อได้หยังแหน่นี่
โอ้มีมีครับ
เอ้า
ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือปูปลานาน้ำมันบ่หอย
โอ้ ติ
ประโยชน์ที่สองก็คือว่าอนาคตอันยั่งยืน
ครับ
ต้นไม้มันก็สิใหญ่ไปข้างหน้า
อ๋อ
พืชผลต่างๆที่เฮาลงทุนไป
ครับ
ปลูกไว้
ครับ
อย่างเช่นหน่อไม้อย่างเช่นผลไม้อีหยังก็แล้วแต่ที่เฮาปลูกไปมันก็มีใหญ่ขึ้นไปมาทาง
ครับ มีเบิดเลย
เรื่อยๆอืม
อื
มันก็มีผลผลดีอยู่ตัวนี้
ม ครับ
อืมต่อไปเฮาก็จะได้กิน
ครับ
เอ่อจะได้ใช้ประโยชน์ตัวนี้ละ
ครับ แต่กี้คือมองพ่อบ่ออกว่าสิเป็นจั่งใด
อืม บ่บ่มองบ่ออกมองบ่ออกหรอกลูก
ตอนนี้เป็นใดพ่อยิ้มปุ้ยเลยบ่
ตอน ตอนนี้ก็กล้าคุยได้เลย
กล้าคุยได้เลยเนาะ
คุยเต็มปากเลยแหละ
โอ้
บ่อายผู้ใดเลยแหละ
ครับ
บ่ว่าแต่อิหยังอิหยังตามีหมด
ครับ อ๋อ มีความสุขบ่พ่อ
มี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 
ครับ
สมสมที่ว่าเฮาเมื่อยอยู่ดู
ครับผม
สมอยู่สมสมที่เฮาตั้งทุนไว้ตั้งเป้าไว้อย่างยิ่งใหญ่ตามในหลวงเพิ่นว่าว่าละ
ครับ แม่นครับเฮ็ด
อืมทุกสิ่งทุกอย่างเฮาปลูกไว้นี่
ครับ
มีประโยชน์ทั้งสิ้น
ครับ
ครับครับครับ
ต้นไม้ก็เป็นมรดก
ครับเป็นมรดก
ปูปลานาน้ำก็มีเบิดเลย
มีหมดเลยมีปูปลาหอยน้ำปลาว่ายเต็มทั่วที่
ครับ อ๋อ
ดีหลายต้นมะพร้าวมะพร้าวต่อไปมันก็สิใหญ่ขึ้นมา
ครับ ครับ
มันก็สิมีผลหมากรากไม้โอ้ไม่ไม่แต่เงินทั้งนั้นล่ะ
แม่นบ่พ่อ
ต่อไปมันก็สิไหลมาเทมาคือกันล่ะ
ครับ
ถึงวันมารวยเฮาก็มีกิน
ครับ
บ่ต้องอดบ่ต้องอยากบ่ต้องไปซื้อผู้ใด
ครับ
นั่นล่ะคือผลดี
แม่น
ครับครับถ้าหาก
แต่กี้ แต่กี้นี่พ่อ ยังบ่ทันได้เฮ็ดแปลงโคกหนองนาหม้องนี้ พ่อมานานี่ มา มาบ่อยบ่
มามาแต่เวลาเฮาไอ้ไถนา
ไถนาเฮ็ดนาแค่นั้น
เออไถนาหว่านข้าวมาดูแลนา
ครับ ซุมื้อนี้เดะ
เบิ่งน้ำเบิ่งหนองไปซั่นล่ะซุมื้อมาซุมื้อ
<laughs>
<laughs> เป็นห่วงปลา <laughs> บอกซื่อๆแล้วเออเป็นห่วงปลาเออ
เอ อใช้ชีวิตอยู่ระหว่างบ้านกับอยู่สวนอยู่ไสหลายกว่า
โอ้อยู่บ้านอยู่บ้านมันก็ม่วนไปแบบนึง
อ๋อ
อยู่ทุ่งนาเฮาก็ม่วนไปอีกลักษณะนึง
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆก็อยู่บ้านมันก็บ่มีหยัง
ครับ
อืมมันมีหยังอยู่บ้านเนาะ
อ๋อ
เอออยู่ทางนาเฮานี่มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง
มีซุอย่างเลย
มีทุกอย่างเลยเช่นต้นไม้ต้นไรเฮาก็ดูแลไปใส่ปุ๋ยไปลกหญ้าไป
ได้ ครับ ครับ
ทำเฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ละ
ครับผม ปีนี้พ่ออายุหลายปานใดแล้ว
อายุหกสิบแปดปีกว่า
หกสิบแปดปี
ครับ
พ่อถามแหน่ว่าปีนี้หกสิบแปดปี ถ้าเฮ็ดสมบูรณ์แบบนี้แล้ว ถ้าย้อนไปได้พ่ออยากอายุส่ำใดเอ้า
โอ้ยถ้าอยู่ได้เนาะอยากจะอยู่เป็นหมู่เป็นลูกเป็นหลานจนชั่วกาลนานไปแหล้ว
แม่น อยากย้อนไปได้นี่สิเฮ็ดสวนแบบนี้นี่ จักปีเอ้า
อยากย้อนมาเถอะ
แม่น
โอ้ยย้อนจังได๋มันมีที
<chuckles>
หมดแล้วหมดที่เท่านี้ละ
เอ อเนาะ
เออเนี่ยที่สิบเอ็ดไร่สามงาน
เออครับ
นี่ทั้งหนึ่งมรดกปู่ย่าตาทวด
ครับผม
เท่านั้นละ
นี่แหละพี่น้อง
เออเออ
ความรู้สึกของคุณพ่อที่มื้อนี้เพิ่นมีความสุขหลายนะครับผม เอาพ่อ
ครับ
ห่าเที่ยพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่เนี่ย เพิ่นอยากเฮ็ดคือพ่อนี่
ครับ
มันดีบ่เป็นตาเฮ็ดบ่
ครับบอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลาน
ครับ
หากบุคคลใดสิคิดเฮ็ดคือพอ
ครับ
เฮ็ดเลยลูก ผลประโยชน์ต่างๆมันสิตามมานำก้น
อืม ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าเฮาบ่มีทุนหลาย
ครับ
เฮ็ดตามมีตามกำลังเกิดนี่แหละ
ครับ
เออเฮ็ดค่อยเป็นค่อยเป็น ค่อยเป็นไปที่แน่ๆก็ต้องเอาน้ำไว้ก่อน
ครับ ครับผม
อย่าให้มันขาดน้ำ
ครับ
ต้นไม้ต้นไรมันก็ต้องขาดขาดน้ำคือเฮากินข้าวแล้วละ
ครับ
เออถ้ามันขาดอย่างใดหนึ่ง
ครับ
มันก็สิกระทบกระเทือนไปหากันหมดละ
ครับผม
ครับครับ
นี่
นี่ดีดีที่สุด
ดีที่สุดเนาะเฮ็ดตามรอยพ่อนี่เนาะ
ครับครับแต่ตามรอยพอที่เพิ่นเว้า
ตามรอยพ่อ
วางแผนไว้เพื่อประชาชนทั่วไปนั่นละ
ครับผมแบบเศรษฐกิจพอเพียงคือของพ่อนี่เนาะ
เมื่อเศรษฐกิจพอเพียงครับ
มีอยู่มีกินมีความสมบูรณ์ทุกอย่างเลย
เท่านั้นล่ะคนเฮามีเท่านั้นล่ะ
ครับผมโอเค
อืม
ขอบคุณพ่อหลายๆครับผม สวัสดีคร
ครับครับครับสวัสัดีครับอยู่ดีมีแฮงสู่ๆคนครับ
บ แม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอ่อ แนะนำตัวแหน่พี่ ชื่อว่าจั่งใดน้อ
โอ้ยอีแม่สั่งลาสิม
อีแม่สางลาดสิม
จ้า
ครับผม แม่เป็นจั่งใดถามความรู้สึกก่อนว่า โคกหนองนาแปลงเนี่ย ตอนที่ลูกมาขอเฮ็ดใหม่ๆตอนนั้นเลยเด้อ แม่มีความคิดเห็นว่าจั่งใด
โอ้ยบ่อยากให้เฮ็ดละเนาะมันเสียนาเนาะ
แม่นบ่
เออบ่อยากให้เฮ็ดเด้อล่ะ
ได้ขัด ได้ขัดเพิ่นบ่
โอ้ยก็ขัดอยู่อยากขัดขัดเขาหลายปีอยู่เขาจะเฮ็ด
อื
แม่ก็บ่อยากให้เฮ็ดมันสิบ่ได้กินข้าว
ม ครับ
แม่ว่า
มันสิบ่ได้กินข้าวเลย
เออย้านบ่ได้กินข้าวเนาะ
ครับ อ๋อ ตอนนั้นนี่แปลงนี้ของเราเนี่ยเฮ็ดนา มันได้ข้าวบ่แม่
โอ้ยเฮ็ดนาก็ได้ข้าวเทื่อละ เจ็ดสิบแปดสิบถุง
เนี่ย
จ้ะ
สิบสองไร่นี่นะ
ได้เป็นร้อยกว่าก็มีดอกคันฝนดีนะมันก็แล้วแต่ฝน
อ๋อ ครับ
ฝนมาก็ได้หลายฝนบ่มาก็บ่ได้หลายเราก็ลงทุนหลาย
ครับ บัดทีนี้พอลูกสาวกับลูกเขยมาขอเฮ็ด แม่ย้านบ่ได้ข้าวขัดเพิ่นนี่ บัดนี้แม่เป็นจั่งใดคือตัดสินใจให้ลูกเฮ็ดเอา
เราก็เห็นนั่น อันความคิดเห็นของเขาหาเขาพานำความเจริญความ
ครับ
ชุ่มเย็นมาให้
อื
ก็เลยปล่อยให้เฮ็ดเบิ่ง
ม ครับ
อือก็เลยปล่อยเฮ็ดก็เลย แห้งแล้งบ่มีน้ำก็เลยปล่อยให้เฮ็ดเบิ่งก่อนนะ
ครับ ครับ
ก็เลยมีน้ำก็เลยดี
ตอนเฮ็ดใหม่ใหม่นี่ แมคโครมาขุดอยู่นี่ แม่มานั่งเบิ่งบ่
โอ้ยก็มาเบิ่งอยู่นั่นล่ะเนาะ
ความรู้สึกเป็นจั่งใด
โอ้ยก็ใจหายแล้วเนาะโอ้ยนากูโอ้ยนากู
อืม พออยากไห้
แม่น
บัดทีนี้พี่น้องทางบ้านเพิ่นว่าบ่ ว่าเราเอาแมคโครมาขุดไร่ขุดนานี่
โอ้ เขาเจ้าก็ว่านั่นล่ะ โอ้ จะไปเฮ็ดเสียนาเฮ็ดหยังน้อ จักปลูกเฮ็ดหยังเพิ่นก็ว่า
อืม
จะไปเฮ็ดให้มันเสียนาหยังเพิ่นก็ว่าอยู่
ครับ
มันมักบ่คือกันเนาะคนเนาะ
ครับ บัดทีนี้หลังจากที่มื้อนั้น จนถึงมื้อนี้เดะ
จนฮอด
เป็นจั่งใดความรู้สึกแม่
โอ้ ก็ดีมีความสุขตั่วล่ะได้มาเฮ็ด นิดนิดหน่อยหน่อยได้มานาทุกมื้อนะ
ครับ
สมัยแต่กี้สิบ่ค่อยได้มานาเดะ แห้งแล้ง
ครับ
บัดนี้มานาซุมื้อก็เป็นความสุขดี ได้เฮ็ดปลูกอันนั้นเฮ็ดอันนี้กิน เออ ไทบ้านก็ว่า โอ้ ดีตั่วล่ะเนาะ
เอ้า ติ
ไทบ้านก็ว่าดีตั่วล่ะเนาะ
อ๋อดีกว่าแต่เนาะว่าติ
เพิ่น เออ ดีตั่วล่ะเนาะ มีบ่อึดแนวกินแนวอยาก มีสวน
บ่อึดแนวกินแนวอยากเลยติแม่
แม่น ปลูกพริกปลูกหยังก็ได้กิน ปูปลาเราก็มี
ครับ
เทาเราก็มี
อื
เพิ่นก็อยากเฮ็ดนำหลายคนอยู่
ม
เพิ่นก็มีแต่ว่า โอ้ ก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่มีเงินจั่งซี้นะคนสิว่าความนี้คนสิว่าความนี้
อืมครับ ครับ
อยากเฮ็ดนำ
ครับ จากที่ว่า
จากคนบ่มักนำ
บ่มักนำ จากคนที่ว่าขัด
อืม อืม
ลูกตลอด ห้ามลูกตลอด จนทุกมื้อนี้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์
อืม แม่น
มันดีบ่แม่
โอ้ ดีตั่วเนาะ ยังว่าดี
ติ
อยากมาอยู่มานอนอยู่ประจำลุกขึ้นเนาะ คันแม่บ่ บ่เป็น อสม. บ่เป็นอาสานี่ มันสิไปเรื่อยแม่นบ่
ครับ
โอ้ย นากูบ่ได้ไปจักเที่ย กูสิลาออกจากซุมนี้ไปเฝ้านา
อ๋อ
กูนอนอยู่นากูสบายบ่นะ แม่ว่า
อ๋อ
มันก็มีความสุขล่ะ มาจั่งซี้ก็มีความสุข ย่างเลาะไปมาเฮ็ดเล็กเล็กน้อยน้อย
ครับ ครับ
เอ้า ก็ดีจั่งซี้แหล้ว ดูซื้อมาเตรียมไว้ก็สิปลูก
อื ม
ให้มาเบิ่งมาแยงเพิ่น เพิ่นก็งามขึ้นไว
ครับ แม่คันย้อนไปแต่กี้เฮ็ดนาอยู่นี่เฮ็ดนาตากแดดหรือเฮ็ดนาในร่ม
โอ้ย ตากแดดตั่วเนาะ
ซุมื้อนี้แม่เฮ็ดงานอยู่ อยู่แดดหรืออยู่ร่ม
อยู่ร่ม
อยู่ร่มติ
จ้ะ อยู่ร่ม
อืม ครับ
เฮ็ดนาซุมื้ออยู่ร่ม บ่เมื่อยดอกอั่น
ในน้ำแม่มีหยัง
ในน้ำมีปลา
ในนาเดะ
ในนาก็มีข้าวพู้นล่ะข้าว
ป๊าด แล้วคันนาแม่เดะ
คันนาก็มีของกิน
ของกิน
จ้า มีบักกอ มีบัก อือ กล้วย
มีกล้วย
มีม่วงซั้นแหล้วของกินเนาะ
ผลไม้ก็บักหลาย
จ้า ผลไม้ก็หลาย
กระท้อน ละมุดก็มีแม่นบ่
มีซุอย่าง
โอ
มีซุอย่าง
้ บัดนี้ป่าไม้แม่ก็มีแม่นบ่
จ้าป่าไม้
มีเห็ดพร้อมติ
ป่าเห็ด
โอ
<laughs> เห็ดก็มี
ย นี่พี่น้อง
เห็ดก็
นี่ ครับ จากที่มีเฉพาะนาอย่างเดียว
จ้า
ซุมื้อนี้มีทุกอย่างเลย
เออ มีซุอย่าง
อืม แล้วมีรายได้จากสวนไปแม่
รายได้ก็มีไปเรื่อยเรื่อย
อื
มีเรื่อยเรื่อย
ม
มีกล้วย มีหมากไม้ไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
ช่วงเราเริ่มเฮ็ดทีแรก โอ้ ได้ดี
ครับ
ระยะนี้ก็ห่างห่างแม่นบ่
ครับ
มื้อนี้ก็ว่าสิเก็บบักแข้งไปให้เพิ่นมื้อนี้ก็ได้
อ๋อ มีความสุขบ่แม่
โอ้ยมีอยู่จ้ะมีมี
มีความสุข
บ่อยากไปอยู่บ้านบ่อยากไปหั้นนี่เลยอยู่ทุ่งนานี่ดีแล้ว
ครับ
อิหยังเราก็ได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างแม่นแรงเรามีน้อยเราก็เฮ็ดน้อย
ครับ คันลูกเขยกับลูก
มีความสุข
ลูกเขยกับลูกสาวกลับมาบ้านนี่ มาบ้านแต่ละเที่ยนี่ เพิ่นมีหยังไปอยู่ไปกินอยู่ทางที่ทำงานที่โรงงานบ่
มี
มี
คันหน้าฤดูบักม่วงเขาก็ได้บักม่วงเขาได้
อ๋อ
ได้ซุอย่างหั้นล่ะเป็นกล้วยเป็นผลหมากรากไม้
ครับ ครับ
หน้ากล้วยก็กล้วยก็หลายหมากม่วงหมากมี่
ครับ
อู้หลายอย่าง
หลายอย่าง
จ้ะ
สมบูรณ์เบิดเลย
แม่นสมบูรณ์หมดได้เลย
อืม บัดนี้ อั่น พี่น้องในหมู่บ้านเพิ่นว่าจั่งใดคะนี่
พี่น้องในหมู่บ้านอันของอยู่สวนอยู่ไร่เอามาอั่นกินแหน่ก็เอาไปไปขายเพิ่น
อื ม
โอ้ก็ขายแหน่อั่นแจกฟรีแหน่ล่ะเนาะซั้นดอก
ครับ
อือ
อ๋อ
อันนี้เก็บมาให้แหน่เด้อบักแข้งนั่นคือเขาสั่งอะบักแข้งมาให้แหน่
นี่คือ ครับ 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 นี่คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของลูก
จ้ะ แม่น
สาวกับลูกเขย
จ้ะ
นะครับ มาฟื้นฟูจากไร่กะจา นากะเทิน กลายเป็นที่อุดมสมบูรณ์
แม่น
สุขภาพดีบ่แม่
อันสุขภาพก็ไคอยู่
อื
มันพอได้อยู่ดอกสุขภาพ
ม ครับผม แม่ คันถามอีกเที่ยหนึ่งว่า ถ้ามันมีหม้องอยู่หม้องกินจั่งซี้ มีความอุดมสมบูรณ์ปานนี้ ถ้าย้อนกลับไป แม่อยากอายุหลายส่ำใด
โอ้ยอยากสี่สิบกว่านี่สบายสิเฮ็ดเวียกได้เก่งเก่งแหน่
แม่นบ่
อยากย้อนไปจักสี่สิบนี่น่ะ
โอ
ได้เฮ็ดเวียกนาก็สิดำเอาดำเอา
้ ครับ
น้อยน้อยไร่นี่อยากดำเอาเดะมันมันเหมาะสำหรับดำเดะนาลุ่มนี่
อื
พายข้าวนี่บ่คือ
ม ครับ
นั่นล่ะอยากย้อนไปจั่งซั้นล่ะเพราะว่ามันเฮ็ดเวียกได้เดะส่ำนั้น
ครับผม
ป่านนี้มันก็เฮ็ดบ่ไหวแล้วโลกา
อืม ก็ได้ตามกำลังเจ้าของ
แม่น
อ่า ปลูกผักปลูกมีไว้อยู่ไว้กินนี้
ปลูกผักปลูกมีอีก
ครับผม
พอได้กินพอได้ใช้
ครับ ปีนี้อายุหลายปานใดแล้วแม่
มาหกสิบห้าเต็มหกสิบห้าแล้วตั่ว
หกสิบห้าพี่น้องเอ้ย อยากย้อนไปจักสี่สิบกว่า
เออเนาะเฮ็ดเวียกนี่โอ้ยสิดำเอาเองนานั่น
เอ้ย แต่ว่าตอนนี้ปลื้มมีความสุข
จ้า
มีความสมบูรณ์ มี
อืม
มีของอยู่ของกินเต็มไปเบิดเลย
แม่นลูกเต้ามาก็ดีใจเขาได้มาเบิ่งมาดูแลนำโอ้ดีใจครอบครัวอบอุ่นคันได้มาอยู่นำกันตลอดแฮ่งดี
ครับ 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 แม่นแต่
ก็รอวันนั้นน่ะวันรอวันลูกมาพู้นล่ะ
ที่สำคัญเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่พ่อแม่นี่ก็อยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับลูกกับเต้า
แม่นแม่น
อื ม
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นเงินคำก็บ่สำคัญดอกพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ครับ ครับ ห่าเที่ยพ่อแม่ผู้ เพิ่นเบิ่งอยู่บัดทีนี้ลูกเต้ามาขอเฮ็ดคือจั่งลูกเต้าแม่นี่ อยากบอกผู้เฒ่าหรือว่าอยากบอกคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าจั่งใด
โอ้ย ให้เพิ่นให้ลูกให้เต้าเฮ็ดโลด
ติ
หาความเจริญความชุ่มเย็นในไร่ในนาเราบ่อึดแต่แนวปลูกแนวฝัง
ครับ
ปูปลาก็มีได้กิน
อืม ครับ
หอยก็บ่อึด
ครับ
ให้ลูกให้เต้าเฮ็ดโลด บ่บ่เสียหาย
ครับ อืม
ได้กินข้าวคือเก่า
ครับ
อื้อส่ำสิกินข้าวหั้น
อืม ครับ แม่น บัดทีนี้ห่าเที่ยอยากบอกลูกเต้าผู้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่ต่างแดนหรือว่าอยู่แดนไกล อยู่กรุงเทพกรุงไทย คันมีเงินมีคำกำแก้วแล้ว อยากให้เฮ็ดจั่งใด อยากเฮ็ดคือครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่บ่
โอ้ย อยากให้เฮ็ดอยู่ กลับมาเฮ็ดเด้อลูกเอ้ย มาอยู่บ้านมาเฮ็ดมาทำ คือจั่งของแม่นี่ล่ะ
ครับ
มาเฮ็ดมาทำโลด จั่งแม่นดีอยู่บ้านอยู่ช่องพร้อมกันหน้าพร้อมตากัน
อืม
มาเฮ็ดโลดจั่งแม่นมีความสุขหลาย อยากได้หยังอยากกินหยังเราปลูกเอา
ครับ
กินทุกอย่างที่เราปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินได้ โอ้ย สบายมีความสุขหลาย
สำบายมีความสุข
มาเฮ็ดเด้อ
เอ้ย นี่พี่น้องนะครับผม เอาแม่ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแหน่ ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดแล้วก็ผู้เพิ่นติดตามอยู่เชิญครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้เพิ่นอยากลงมือทำคือแม่นี่
โอ้ย อย่าไปคิดหลายเด้อ เฮ็ดโลด
ครับ
บ่ผิดหวังคันได้เฮ็ดแล้ว บอกลูกบอกเต้าเฮ็ด
ครับ
พ่อแม่ก็มีความสุข
ครับ
เก็บพริกแหน่ เก็บนั่นนิดหน่อย โอ้ย มาเฮ็ดโลดเด้อ
เออ นะครับผม
ลูกเต้ามาเฮ็ดไว้ให้
โอ้นี่คือ
มีความสุขหลาย
<laughs>
<laughs>
นี่คือเสียงของของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ภาพรอยยิ้มของความสุขที่ได้ลงมือทำในแปลงเกษตรนี่อยู่กับธรรมชาติ มีความร่มรื่นมองไปไสก็มีแต่สีเขียว
อืมบ่
เฮ็ดงานก็อยู่ในร่ม เย็นสำบายมีอยู่มีกินเนาะแม่เนาะ
จ้า
อาหารปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณแม่หลายๆครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเรื่องใต้มื้อนี้อยากถามความรู้สึกเบิ่งว่าการที่เฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดเกษตรผสมผสานที่สามีพาเฮ็ดนี่แรกๆเลยที่เพิ่นสิพาเฮ็ดเนี่ยน้องต่ายมีความรู้สึกจั่งใด
แรกแรกเลยบ่จ้า ก็ ก็บ่ได้เปิดใจบ่เห็นนำ
อืม
เฮ็ดแล้วเราสิเอาหยังกิน
ครับ
ยังได้เว้ากับเพิ่นอยู่
ครับ
ก็แบบว่าบ่ได้เห็นนำเลย
บ่ได้เห็นดีด้วยเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ แล้วบัดนี้เป็นจั่งใดเราค่อยเห็นดีด้วยหั้นนี่
บัดทีนี้เลาก็มาค่อยเฮ็ดว่า เออ ปลูกกล้วยเราก็ได้กินกล้วย
ครับ
ปลูกบักหุ่งเราก็ได้กินบักหุ่ง
ครับ
ปลูกหน่อไม้เราก็ได้กินหน่อไม้ ก็เลยว่า เอ้า แล้วเราไปหาเงินเราก็มาซื้อหน่อไม้ซื้อกล้วยคือเก่า แล้วเรามาปลูกกินสิบ่ดีกว่าบ่
ครับ
อิหยังเนาะจ้ะ
อื
ประมาณนี้
ม ตอนนั้นนี่ที่เราตกลงกันผู้ใดเป็นคน อ่า คิดริเริ่มว่าสิเฮ็ดโคกหนองนาหรือเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบนี้
คิดริเริ่มก็ ไอ้ อ้ายรุณนั่นล่ะจ้ะ
อ้ายรุณสามีเนาะ
แม่น
อ๋อ แล้วบัดนี้ที่แปลงนี้เป็นที่ของผู้ใด
แปลงนี้เป็นที่ของคุณแม่ค่ะ
คุณแม่
คุณแม่
ผู้ที่สิมอบอำนาจหรือว่าผู้ที่สิตัดสินใจให้เฮ็ดโคกหนองนาแปลงนี้คือคุณแม่แม่นบ่
สัง แม่นค่ะ
แล้วเราเฮ็ดจั่งใดเราค่อยไปขอเพิ่น เพิ่นค่อยตัดสินใจให้เราเฮ็ด
อืม ตอนแรกเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่มักคือกัน เพิ่นว่ามันแม่นอยู่บ่ มันสิบ่เปลืองไร่เปลืองนาบ่ว่าซั้น ก็เลย
ครับ
ก็เลยว่าเราก็คือบ่ลองเบิ่ง ก็ในเมื่อเราเฮ็ดแบบเดิมเดิม เราก็ได้เดิมเดิม
อื ม
คือบ่ลอง ลองเบิ่งก่อนจักตั้ง
ครับ
มันก็คงสิบ่เสียหายดอก ที่เราก็ยังอยู่คือเก่า
ครับ
เพียงแต่ว่าเราปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนวิธีการ
ครับ
การไอ้ที่เฮ็ดแบบเดิมเดิมมาเฮ็ดแบบปลูก ปลูกทุกอย่างที่เรากินน่ะ เอาก่อน
ครับ
เอาง่ายง่ายก่อนคือปลูกทุกอย่างที่เรากินน่ะจ้ะ
อืม
ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ปลูกบักหุ่ง ปลูกกล้วย อิหยังพวกนี้นะ
ก็คือขายความ ความคิดให้เพิ่นเบิ่ง
แม่น
อ๋อ
ขายแล้วก็เลย พอเฮ็ด พอ พอเลา เอ่อ พอเลาตัดสินใจว่าเออก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ก็เลยพากันลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
บัดนี้เลาก็เลยเริ่ม เริ่มมักนำว่าเออ
ครับ
ตอนแรกก็ได้กล้วยนี่ล่ะ เลาก็ได้ไปขายเนาะ
ครับ อื
แรกแรกเลยอะ
ม
ก็เอากล้วยไปขายแล้วก็เออ ก็เปิดใจมาจากหลังจากนั้นเลย
ตั้งแต่นั้นเลยแม่นบ่
แม่น เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบาดนี้
อ๋อ แล้วทุนที่เราเอามาลงหม้องนี้เป็นทุนมาจากไสในการเฮ็ดโคกหนองนานี่
ทุนนี่บ่จ้า ก็เป็นทุนจากหมู่หนูนี่ล่ะ เฮ็ดงานประจำอยู่แล้วแม่นบ่
อ๋อ ครับ
ก็บางปีถ้าอย่างขุดสระอิหยังซี้ก็โบนัสออกจั่งซี้ซะไป
อ๋อติ
ปีนี้เราสิเอาสระจั่งซี้นะ
ครับ
สมมุติว่าปีนี้เราสิเอาสระ ปีหน้าก็คุยกันว่าเราสิเอาบ้าน
ครับ
จั่งซี้นะ ก็ค่อยเฮ็ดไปแต่ละปีแต่ละปี
อืม บ่แม่นว่าเฮ็ดทีเดียว
บ่แม่นค่ะ
ค่อยค่อยลง
แม่น
อืม นะครับผม บัดทีนี้หลังจากมื้อนั้นที่สามีคือพี่รุณพาเริ่มต้นในการเฮ็ดจนถึงมื้อนี้ที่เกิดประสบผลสำเร็จแล้วความรู้สึกเป็นจั่งใด
ก็ ก็คิดว่ามัน มันจั่งใดล่ะ ก็รู้สึกว่ามัน มันเป็นเกษตรที่แบบว่า ยั่งยืน
ครับ
มันก็สิเฮ็ดให้เราแบบว่ามีกิน
ครับ
มีใช้
ครับ
ตลอดไปน่ะนะจ้ะ
อ๋อ นี่คือความรู้สึกแม่นบ่
แม่น เฮ็ดให้เรามีกิน
ครับ
เพราะว่าจั่งใดแล้วเราไปเฮ็ดงาน
ครับ
เราก็ไปหาซื้อกินอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราปลูก อ้าว ที่ของเรา เราเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์
ครับ
บ่ต้อง บ่ต้องจากบ้านไปไกล
ครับ
ก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านเรา เลี้ยงลูก ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ตอนเลาป่วย ตอนเลาแก่เฒ่านะจ้ะ
อ๋อ เนาะ
เราก็ได้วางไว้แล้ว
แม่น ตอนนี้น้องต่ายยังเฮ็ดงานประจำอยู่บ่
ยังเฮ็ดอยู่จ้ะ
เฮ็ดงานประจำอยู่ไสครับ
อยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรา
แม่น
แล้วสวนนี้มีการแบ่งเวลาจั่งใดในการมาเฮ็ดสวน
แบ่งเวลาบ่จ้ะก็
ครับ
แรกแรกเลยน่ะก็สิมาบ่อย แรกแรกเลยก็สิมาเกือบทุกเดือน
ทุกเดือน
แม่น หลังหลังมา
เดือนหนึ่งจักเทื่อ
เดือนละเทื่อ
เดือนละเทื่อ
จ้ะ แรกแรกนะ
ในการขับรถไปกลับเนี่ย
แม่น เราก็สิมามาลงพวกไม้ป่า
อ๋อ
พวก
ครับ
ต้นกล้วย ต้นบักหุ่งอิหยังซี้นะ
ครับ ครับ
เราสิลงไว้
ครับผม
แต่ว่าซุมื้อนี้มัน มันแบบว่ามัน มันลงไว้เบิดแล้วนะ
มันอยู่ตัวแล้ว
มันอยู่ตัวแล้ว
มันสมบูรณ์แล้ว
แม่น เราก็สองเดือนสามเดือนก็ค่อยกลับมาเบิ่ง
ค่อยกลับเทื่อหนึ่ง
แม่น
อ๋อ แต่ว่าแรกแรกคือเราต้องกลับทุกเดือนเลย
แม่น แรกแรกกลับทุกเดือนอีหลี
ครับ
มาปลูกกล้วยแหน่ บักหุ่งแหน่ บักหน่อไม้แหน่อิหยังซี้นะ
สั่วสิมีภาพความสมบูรณ์แบบนี้แม่นบ่
แม่นจ้ะ เราก็ต้องใช้เวลา
อ๋อ ครับ ภูมิใจบ่
ภูมิใจอยู่ค่ะ
ภูมิใจเนาะ
แม่น บางคนที่เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นก็
ครับ
เพิ่นก็จั่งใดล่ะ เพิ่นก็อยากเฮ็ดนำ ก็มีอีกน้องคนหนึ่งอะที่ว่าเพิ่น
ครับ
เพิ่นมักแล้วเพิ่นก็ขอความรู้จากอ้ายรุณคือกัน
ครับ
นี่ล่ะ ต่อไปนี้เราก็สิ นี่คนนี้ล่ะที่ว่าสิไปเยี่ยมชม ชมสวนเพิ่นนั่น
อ๋อ ก็เป็น ก็ไปก็เป็นการแบ่งปัน อ่า ให้กับพี่น้อง
แม่น
ที่เพิ่นมีแนวทางเดียวกันในเรื่องของการทำตามศาสตร์พระราชาแม่นบ่
แม่นแม่นจ้ะ แม่นค่ะ
อ๋อ ตอนนี้มีอยู่มีกินไป
มีเดะอ้ายมี
มีได้ ได้มีรายได้จากสวนเราไป
ก็ได้ขายพริกขายบักเขือขายบักแข้งขายหน่อไม้อิหยังซี้ก็มีอยู่เดะ
ครับ
มันอาจสิบ่หลายแต่ว่าเราก็ เราบ่ได้ปลูกแบบว่าเชิงเดี่ยวอะเนาะ เราเฮ็ดเป็นผสมผสานนะ
ครับ ครับ
ก็คือได้ ได้ขายหั้นแหละ ได้ได้ขายพอได้ค่ารถไปโรงเรียนลูก
ครับผม
ค่าขนมลูกอิหยังซี้นะ
อ๋อ นะ แต่ว่าเรามองเป็นในเรื่องของความยั่งยืนไปในอนาคตข้างหน้า
แม่น ความ แม่นจ้ะ
เห็นบอกว่าเวลากลับบ้านมาแต่ละเทื่อนี่ ขนของจากสวนของเรานี่ล่ะไปฝากพี่ต้อนน้องอยู่ในโรงงานนำแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้
เราก็ขนของจากสวนเรานี่ล่ะ
ครับ
ไปต้อนพี่ต้อนน้องเรา
ครับ
จั่งซี้นะ
ครับ ตอนนี้เด้ รู้สึกว่ามื้อที่สามีมาขอแล้วเรามีความขัดแย้งว่าบ่เป็นตาเฮ็ดดอก มันแม่นบ่ กับมื้อนี้ที่มันประสบผลสำเร็จแล้ว ถือว่าเราตัดสินใจถูกบ่
ตัดสินใจถูกอยู่เดะล่ะจ้ะ
อืม ภูมิใจในตัวสามีบ่
ก็ ก็ ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ
ครับ
ภูมิใจก็ ก็มันก็ได้เห็นถึงอนาคตนะว่า เออ
ครับ
อย่างน้อยเราบ่อดตายแน่นอน
อืม แน่นอนเนาะ เออ ช่วงปัญหาโควิดหรือว่าโรคระบาดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ต่ายเฮ็ดงานอยู่โรงงานมีผลกระทบบ่
โอ้ หยุดงานเป็นสองเดือนพู้นล่ะจ้ะ
สองเดือนติ
แม่น
อ๋อ แล้วบัดมื้อนี้เด้ ถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของโรคระบาดเกิดขึ้นมาอีกนี่ คิดว่าเราสามารถอยู่ในแปลงสวนของเรานี่ได้บ่
อยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ เพราะว่าเรามี เรามีทุกอย่างแล้วแหม มีปลา มีของกินของ
อืม
คือเรามีทุกอย่าง
ครับ
ในน้ำเราก็มีปลา ในนาเราก็มีข้าว
ครับ
มีหน่อไม้ มีขี้เหล็ก
ครับ
มีผักสวนครัว
เว้าง่ายง่ายว่ามีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในนี้เบิดเลยที่เราสะสมไว้
มี แม่นค่ะ แม่น
โอ
มีซุปเปอร์มาร์เก็ต
้
มีทุกอย่างแล้วนะ
ครับผม เอา ห่าเทื่อพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดคือเรานี่ เราสิบอกพี่น้องว่าจั่งใดสำหรับ อ่า ผู้เพิ่นเฮ็ดงานประจำอยู่หรือว่าเพิ่นอยากเฮ็ด
ก็ มันก็อยู่ที่ มันอยู่ที่ใจนะหนูว่าถ้าใจเราเปิดอะ
ครับ
เราอยากเฮ็ดอะ
ครับ
มันบ่แม่นว่าเราใช้ เราต้องเอาเงินจำนวนหลายหลายมาลงหรอก
ครับ
บ่แม่นมาเฮ็ดเที่ยเดียว เราค่อยเฮ็ด ค่อยลง
อืม ครับ
เราก็คุยกันก่อน ปีนี้เราสิขุดสระ
ครับ
ปีนี้เราสิขุดบาดาล
ครับ
ปีนี้เราสิปลูกไผ่บ่ปลูกบักพร้าวบ่
ครับ ครับ
เราค่อยเฮ็ดไปนะ บ่แม่นว่าเราลงเที่ยเดียว
อืม ครับ ค่อยๆเติมโครงสร้างให้มันเกิดบริบทที่สมบูรณ์
แม่นค่ะ จ้ะ
แล้วเราค่อยมาต่อเติมเอาแม่นบ่ ยิ่งผู้ใดมีคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านแล้วก็สามารถที่จะเบิ่งแทนเราได้แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ ก็เราก็เป็นทุนคืออย่างน้องต่ายเนี่ยก็คือสามีกับต่ายนี่เป็นทุน
จ้ะ
อ่า ก็ส่งมาให้พ่อแม่แล้วเราก็มาเบิ่งในช่วงระยะเวลาที่เราหยุดงาน
แม่น จ้ะ
อืม นะครับผม
แม่น
เอา อยากให้น้องต่ายฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแหน่ผู้ที่เพิ่นอยากเริ่มต้นเฮ็ดคือเรา เชิญครับ
ฝากคนที่แบบว่าอยากเริ่มต้นเฮ็ดคือเราก็คือว่า เรา เราบ่จำเป็นต้องลงเที่ยเดียวดอกเด้อจ้าไอ้โคกหนองนานี่มัน
ครับ
มันสามารถที่สิแบบว่า เราค่อยเฮ็ดไป
ครับ
ค่อยเฮ็ด ค่อยสร้าง ค่อยปลูก
ครับ
ค่อยเพิ่มเติมเอา อันใดที่มันขาดน่ะ เราก็เอามาลง สมมุติว่าเราปลูกผักหวานจั่งซี้แม่นบ่
ครับ ครับ
สมมุติว่ามันบ่ มันบ่ใหญ่ดอก มันบ่เกิดดอก เราอย่าไปคิด
ครับ
มันก็สิมีต้นรอด ต้นบ่รอดอิหยังซี้นะ
ครับผม
ก็ให้เราแบบว่าสู้ไป ตายเราก็ปลูกใหม่
ครับ
มันก็บ่กี่บาทดอก
ครับผม
ถ้าถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันเห็นผล เราก็ เรารู้สึกภูมิใจ แต่ตอนนี้เราก็ได้เก็บกินแล้วเดะ อย่างพวกผักหวาน พวก
ครับ
ผลไม้ ไม้ผล ไม้อิหยังซี้ที่เราปลูกไว้น่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างเอา
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ